สามแต้มหลุดมือ ลิเวอร์พูลสุดเซ็งเอฟเวอร์ตันตีเจ๊าทดเจ็บ สองถึงสอง ศึกพรีเมียร์ลีก ผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเอฟเวอร์ตันพบลิเวอร์พูลที่สนามกูดิสันพาร์คเมื่อคืนวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเกมมา สิบเอ็ด นาทีเจ้าบ้านมาได้ลูกฟรีคิกจาแรดแบรนเวดเปิดยาวให้เบโต้หลุดเข้าไปยิงผ่านตัวลิซอนตุงตาข่ายเอฟเวอร์ตันออกนำ หนึ่งถึงศูนย์ นาทีที่ สิบหก ทีมเยือนขึ้นเกมทางขวาโมฮัมเหม็ดซาลาตักบอลเข้าเขตโทษอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เทคตัวโหม่งสะบัดเสียบเสาเข้าไปลิเวอร์พูลตามตีเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง ช่วงทดเจ็บนาทีที่ สี่สิบห้า สอง หงแดงเกือบได้ประตูแซงนำโดมินิกโซบอสไลสับไก่หน้าเขตโทษจอร์แดนพิกฟอร์ดปัดได้บอลไปเข้าทางลูดิอาสได้ซ้ำแต่จาแรดแบรนเวดตามบล็อกได้ทันหมดครึ่งแรกเสมอกัน หนึ่งถึงหนึ่ง กลับมาเล่นครึ่งหลังนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ทีมเยือนได้โอกาสงามเคอร์ติสโจนตัวสำรองได้ยิงในเขตโทษบอลฉลับแนวรับไปเข้าทางโมฮัมเหม็ดซาลากดด้วยขวาเสียบเสาแรกลิเวอร์พูลแซงนำ สองถึงหนึ่ง ช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบแปด เจ้าถิ่นเปิดบอลยาวเข้าเขตโทษทีมอีรอบูนำหม่งเสยไปเสาสองบอลเลยมาถึงเจมส์ทักออฟสกี้ที่เสาสองได้ยิงเสียบตาข่ายเข้าไปเอฟเวอร์ตันตีเสมอ สองถึงสอง จบเกมเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูล สองถึงสอง แบ่งแต้มกันไปอย่างไรก็ตามหงแดงยังนำเป็นจ่าฝูงต่อไปแถมขยับแต้มนำห่างอาร์เซนอลรองจ่าฝูงเป็นเจ็ดคะแนนหลังแข่งเท่ากันรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีม เอฟเวอร์ตัน สี่ถึงห้าถึงหนึ่ง จอร์แดนพิกฟอร์ด เจคโอไบรอัน เจมส์ทักออฟสกี้ จาแรดแบรนเวด วิตาลีมิโคเลนโก เยสเปอร์ลินสตรอม เจมส์กาเนอร์ อิดริซากานาเก อับดูไลดูกูเร อิลิมานเอ็นดีไอ เบโต ลิเวอร์พูล สี่ถึงสามถึงสาม อลิสันเบเกอร์ คอนเนอร์แบรดลีย์ อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานได แอนดรูโรเบิร์ตสัน โดมินิกโซบอสไล ไรอันกราเฟนแบร์ก อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลา ลุยดิอาส โคดี้ กักโป